ไอติมมะนาวมาแล้วนะครับผมสูตรวันนี้ทำง่ายไม่ใช้วิปปิ้งครีม ใช้น้ำมะนาวแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รสชาติก็เปรี้ยวนำหวานกลมกล่อม ห้ามพลาดคลิปนี้เป็นอันเด็ดขาดนะครับทุกคน ก่อนที่จะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกริ่งแจ้งเตือนให้กับพี่บิ๊กด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกใส่แป้งข้าวโพดลงไปก่อนนะครับ แป้งข้าวโพดจะช่วยทำให้เนื้อไอติมของเรามีความหนืดๆนะครับ แถมยังช่วยให้ชะลอการละลายของไอติมได้ด้วยนะครับทุกคน หลังจากนั้นนะครับก็เทนมลงไปสักเล็กน้อยก่อนนะครับ เพื่อที่จะมาละลายกับแป้งข้าวโพดนะครับ จากนั้นก็คนให้แป้งข้าวโพดละลาย เมื่อแป้งข้าวโพดละลายดีแล้วก็เทส่วนที่เหลือลงไปเลยครับ จากนั้นก็นำนมมาต้มนะครับ ทุกคนจะได้กลิ่นหอมๆนะครับ เวลาต้มนะครับพี่บิ๊กใช้ไฟกลางในการต้ม เพื่อนๆต้องหมั่นคนไปเรื่อยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่คนจะทำให้แป้งข้าวโพดที่เราใส่ลงไปไหม้ได้นะครับ จากนั้นก็รอให้นมเราอุ่นๆก่อนนะครับ เมื่อนมเราอุ่นแล้วนะครับ ก็ใส่น้ำตาลทรายขาวลงไปเลยครับ ตามด้วยเกลือครับ จากนั้นก็คนให้ส่วนผสมละลายนะครับ คนไปเรื่อยนะครับ ทุกคนจนกว่านมของเราจะมีความหนืดความข้นขึ้นนะครับ เมื่อเขามีความหนืดความข้นประมาณนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆก็ปิดเตาได้เลยครับ จากนั้นนะครับก็นำเขามาเทใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้เลยนะครับ พักเขาไว้ให้เย็นตัวเลยนะครับ ทุกคนค่อยใส่น้ำมะนาวแล้วก็สีผสมอาหารนะครับ หรือว่าใครอยากจะให้เขาเย็นตัวไวนะครับ ก็หาชามใส่น้ำอีกใบรองไว้ข้างล่าง แล้วก็นำชามที่เราจะใช้ไว้ข้างบนนะครับ แล้วก็คนระบายความร้อนได้เลยนะครับ เมื่อเขาเย็นแล้วนะครับ เราก็ใส่น้ำมะนาวลงไปเลยครับ เก้าสิบมิลลิลิตร นะครับ เน้นย้ำนะครับ ไอติมมะนาววันนี้จะเปรี้ยวนำนะครับทุกคน หลังจากนั้นก็คนให้ส่วนผสมของเราเข้ากันดีเลยครับ จากนั้นนะครับ ก็ใส่สีผสมอาหารลงไปได้เลยนะครับ ความเข้มของสีเขียวขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยนะครับ ว่าจะเอาเข้มหรือว่าเอาอ่อนนะครับผม เมื่อเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็จะนำมาเทใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้เลยนะครับ ปิดฝากระปุกให้เรียบร้อยนะครับ นำเข้าแช่ช่องฟรีซ หกถึงเจ็ด ชั่วโมง หรือว่าถ้าเกิดว่าช่องฟรีซใครไม่แข็งตัวนะครับ ก็ลองแช่หนึ่งคืนได้เลยนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปนะครับ ตอนนี้เนื้อไอติมของเราก็แข็งตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะนำช้อนหรือว่ามีดนะครับ จิ้มจิ้มหรือว่าแทงลงไปนะครับ เพื่อที่จะทำให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ทุกคน เพื่อที่จะนำไปปั่นให้เขาละเอียดมากขึ้นนะครับ จากนั้นก็นำมาใส่โถเครื่องปั่นได้เลยครับ เพื่อนๆจะทำเป็นชิ้นเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับ สำหรับเครื่องปั่นที่กำลังวัตต์ไม่เยอะนะครับผม เครื่องปั่นของเราจะได้ทำงานไม่หนักนะครับ หลังจากนั้นก็ปั่นให้ละเอียดได้เลยนะครับ เครื่องปั่นที่พี่ใช้ สามพันห้าร้อย วัตต์เลยนะครับทุกคน จะเร็วแล้วก็จะแรงมากเลยนะครับ หลังจากที่เราปั่นได้เนื้อละเอียดแล้วก็จะได้เนื้อแบบนี้เลยครับผม อ่า นี่เลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำมาเทใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้นะครับ หรือว่าใครจะหาเป็นกล่องนะครับที่มีฝาปิดก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับผม จากนั้นก็เกลี่ยหน้าให้เขาเนียนๆหน่อยนะครับ จากนั้นก็นำเข้าแช่ช่องฟรีซเหมือนเดิม รอบสองนะครับก็แช่ประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมง หรือว่าถ้าแช่แล้วไม่แข็งนะครับ พี่บิ๊กก็แนะนำให้แช่หนึ่งคืนเลยนะครับ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความเย็นของตู้เย็นแต่ละเครื่อง แล้วก็ความเย็นของตู้เย็นแต่ละรุ่นด้วยนะครับทุกคน เมื่อครบเวลาแล้วนะครับ ก็นำออกมาจากช่องฟรีซได้เลยครับ หลังจากนั้นพักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ เพื่อที่จะตักเนื้อไอติมได้ง่ายๆนะครับทุกคน เพราะว่าช่วงแรกที่เราออกมาเขาก็จะมีความแข็งตัวอยู่นะครับ เมื่อเวลาผ่านไปครับ เราก็ใช้ที่ตักตักไปกินได้เลยนะครับผม ที่ตักนะครับพี่ซื้อมาจากแมคโครนะครับ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณหกเซนติเมตรนะครับ ก็ตักๆแบบนี้นะครับทุกคน ก็จะได้ไอติมมะนาวของเราแบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้หอมมากเลยครับ เดี๋ยวเราก็นำไปตักใส่จานกันเลยครับผม เวลาตักนะครับ ให้เพื่อนๆเอาที่ตักไอติมจุ่มน้ำก่อนนะครับ ค่อยตักไอติมนะครับ เขาจะได้ตักง่ายๆ แล้วก็ออกมาง่ายๆนะครับทุกคน เรามากินไอติมมะนาวพร้อมกันเลยครับ ตักลงไปเลย โหทุกคน รสชาติมีความเปรี้ยวนำหวานตาม หอมนมที่เราต้มมากเลยนะครับ ก็อร่อยสูตรนี้ใช้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบไอติมมะนาวนะครับ ก็ลองนำสูตรนี้ไปทำตามได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปแบบนี้นะครับ พี่บิ๊กก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆที่พี่บิ๊กอัพลงไว้ด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ